สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ สู่บ้านหลังใหม่ครับ ของพี่ชายครับผม มาเบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาว ลูกสาวหล่าเสีย มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ ไหนลูกสาว ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่าโชคมีชัยอยู่ไหนอะ ไหนไงครับ ลูกสาว ว้าย เหงาก็ขอถ่ายรูปหน่อยนี่ครับ คือบ้านใหม่ครับ มาแสดงความยินดีที่คุณได้เป็นหนี้ นี่ครับ เบิ่งรถเฮือนเพิ่นครับ คนมักรถพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เอา ครูภาษามาใส่ คือวิทยานมา ครูภาษามาใส่เยก โอ้ ตัวนี้รถอันทดสอบ รถทดลอง นะครับ รถครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันน้อยๆ รถกระป๋องกันกันนะแม่น คันนี้บ่แม่นครับ รถห้างหรอกนี่ เขาลากมาแต่ไสบุนี่ นี่รถกระป๋อง นี่รถคันนี้จะไม่ได้หยังนี่ รถดีๆ กับเบรกให้มันเตี้ยๆ แดงกับเบรก หัวซักหัวกรอบ ควันกับดำๆ บาด มึงบ่รักโลกบ่
เสียงแต่ในปากซอย
โอ้ มึงบ่รักโลกเลย มึงหางมลภาวะให้โลกแฮงนี่บักนี่
รถมันแล่นบ่ออก
มันต้องไปเสียภาษีหลายกว่าหมู่เขาเลยครับนี่ หมอนี่ ที่เครื่องขึ้นเบิ่ง เบิ้ลขึ้นเบิ่ง บ่เชื่อผมนี่ คันบ่ควรอุดเอารถนี่ มันต้อง
เอา รถมันเผาไหม
บ่ งั้นนะว่าจมเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันอะ ควันมันแตกแต่นั้นมาอยู่ เผาน้ำมันขึ้นไป
มันแล่นบ่ออก ตาแล่นเลย 108
โอ้ ไฟหน้า
ปิดมาตรฐานอยู่ครับ พอดีเนาะ เครื่องโมเดิร์นเนี่ยเนาะ งามประหยัดดี
นี่ครับ เบิ่งการวิจารณ์ครับผม
เดี๋ยวยัง
คุณซื้ออสังหาริมทรัพย์
ขอกินก่อน
ยินดีที่คุณได้เป็นหนี้บ้านอีกหนึ่งหลังบ่ เฮ็ดหลังใหญ่หลายก็อีกข้านกวาดข้านถูครับเพิ่นว่า เฮ็ดหลังน้อยหลายก็พี่น้องมาบ่เบิดกันเพิ่นว่า มันจะใส่คือสิหิวข้าวแฮงครับบักละ
โอ้ย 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 อยาก
โอ้ย อยาก
บอกคือหลายเจ้าของมาเอาเอาแต่เบิดบ่เนาะ
โอ้ย กูมาหาก่อนมันข้าวยาว
โอ้ย อยากแต่โทรหาแต่อยู่รีสอร์ทพุ้น ว่าสิเอิ้นมึงออกไป
แซ่บอยู่บ่ นี่ครับเจ้าของบ้าน นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่นครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีกับบ้านหลังใหม่ครับผมนี่
ยกไปยกมาเห็นน็อตเบอร์ 10 เอาน็อตเบอร์ 10 นี่ล่ะห้อง
โอ้ย หมา
โอ้ย
มันแม่งกันตัวนี่
หมู
นี่ครับ
ว่าหมาหมู
มันก็แม่งกันตัวนี่
นี่ครับหัวหน้าสำนักมาแสดงความยินดีนะครับ หัวหน้าแก๊งนครเมืองเดชครับผม หัวหน้าทีมครับ
มันไม่ผสมบ่
ซื้อบ่แม่นขายมวย บ่แม่นนะครับ บ่แม่นขายมวยครับ
แท้ ตัวแท้
โอ้ย บ่เชื่อดอก
บ่แท้ปานใดดอก บ่แท้ปานใด พอกันแท้ เดี๋ยวไอ้ลีนเอามันบ่อยู่หรอก นี่มันก็จะออกติงตองแน่ ก็จะมีผสมแน่ล่ะ
บอยบายเมืองไหนบอย
เอามามันหยอกเขาอยู่ มันจอดรถเถอะเลย
มา 11 เดือนนะบอย
แต่ว่าอันมันอีหลีต้องตัดหางบ่วะ ที่บ่ตัดหาง เออ ตัดหูตัดหางมันบ่
บอย มันยังหัว มันตะไคร้หำมันเป็นหยัง จังหวะมันสิย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาจริงบ่มึงเอาจริงบ่
บัวขาวเขาหยอกเฉย
เออแน่ว่าหันมาหยอกเขาอยู่มันเขาหยอกขึ้นมันเอาจริงเว้ย
นั่ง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  นั่ง
โอ้ยหูอยู่ขอโทษ บ่ได้บ่ได้บ่ก่อกล่องมันซะ มันบ่มาก่อกล่องครับหัน
เขาอาย บัวขาวแมว
กล่องนี้มัน อย่ามากวน
เขาอายเขาอาย เยอะเถอะ เขาอาย
มันหยอกหรือมันเอาจริงนี่ไหม
หรอ
บอกกับเสียงหันนี่เอาจริงนี่เสียงแข็งๆนี่หยอกกันยังมาสิหยอกนี่
แม่นบ่
เอา
บัวขาว
นกกัดได้เลยบ่
หมอ
บ่บางหังสิกวนกูอยู่นี่แหละมันบ่ไว้ใจนะหมายก็ว่าจะหยอกอยู่แต่ว่าหังก็บ่ไว้ใจ
อ้วนยังเว้ยไม่ลายเนาะ
เขาซื้อๆจะกิน
บ่
มันตื่นโทรศัพท์
บัวขาว
เจ้าส่วนเหรอวะ
หัวเอาไปเอาขึ้นมาที่ไรแกมาน้ำที่ไร
อ้วนดีอ่ะ
เอาไปไว้รีสอร์ทมึงกันมุนหมดแล้วกูว่า
นั่ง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 ลงนั่งลง นั่งลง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  น้องนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง
ตัวปากแมงแบบแมงเว้ย มันเนี่ยจำห้องมันจนขาอ่อนวับหมดไหม มันไปอันเบียดบี้แข้งเขาเนาะมันเบียดข้างหลังเขามันสิลมดีคน
เฮ้ยเขามาเราจะเรียนต่ำ ตัวปีน บัวขาว
คือสิอุ่มบ่ขึ้นมันก็สิอย่างจริงๆไปโจมกูนี่
ไว้ อุ้มกูเก่งเลย
มันกินกระดูกได้ป่ะเนี่ย กันแค่อยู่กันเรื่องยานแต่มันกินกระดูกบ่ได้ โอ้มันหมากินย่ำเพื่อนพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งเอานี่
บัวขาว
เอาล่ะกูถ่ายมึงลงกล่องกูถึงบอกออกบนยูทูบ ไปติดตามนะครับใน YouTube บอยดินด่วนครับ channel
เอิญซื้อมัน
พากันไปเบิ่งแล้วก็พากันติดตาม
เอิญซื้อมันเอิญซื้อมันเอิญ
เบิ่งแล้วก็ติดตามนั่นเป็นหยังอ่ะ กันไว้พอติดตามด้วยเขาไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
อย่างนี้ก่อนละบ่ต้องมาเอาหรอก
ดูแล้วกดติดตามผมด้วยบ่ได้เสียเงินพอบาทดอก เพราะกันเอาแต่เปรียบกันเว้ย
วันน่ะเขาเออผมก็แล้ว ยูทูบให้ยังให้ผู้นั้น
หายตัวบ่คน จำนวน
เอาไงถ้าแตกกับโบใส่ซอก
94% ที่เขามาดูแล้วไม่ได้ติดตาม บัวขาวเว้ย เขามาเบิ่งที่บ่ได้ติดตามเฮาไง
ยักษ์เว้ยแต่ลูก ขาว ของกันจ้างกินได้
ไอ้สาย บานี้กันหัวมันแน่นกันพอดีกันของมันเคยใส่รถเจ้าของมันก็พอดีกุบกับปวดมันก็บีบเขารถเอาของโตไปซุบเขาเบิ่งกันบ่เป็ดหัวมันหลดหัวมันบ่ซ้ำก็มันเรื่อง ของมันอาจจะกระชับพอดีแล้วรถเพิ่นของเอาไปซุบเขาหัวมันกิ้วมันถือหลายโตหลาย ไปถือบังบางนึงไม่กระแนนหรือว่ามันกระหลวมกัน
จะได้มีรักแข่งเขาดิ
นี่ ปัจจุบัน เข้าดำขั้นตัวหลังๆไปยังย่างหัวลงดำพออะไรลงไปยืนเบิ่งมันก็หลดมันก็จะทาซ้ำหอดซ้ำนี่ละ
ใคร
เข้าอันดำมัน
ปล่อยบ่
ของเฮา มันดันกุบกับเข้าไปมันหลวมแม่งนี่แนวนี้ นี่คือจังว่าพอไหลลงนี่เขาจะว่าซ้ำนี่แหละมันดันเข้าไป คือจังแบบพอตัวหลังมันบ่แน่นคือ
ว่าไปแกงยังเนี่ย
จะไปแกงใหม่ไปขายเฟื่อน
เพื่อนใส่ออกไปเลย
ออกใส่ ออกแต่มันที่มันสีก็ห้อยอันเก่ามันก็เลยอย่ามันสีก็อีก
คือบ่ได้เบาแน่นอน
ไล่เบาแล้วนั่นนอนบ่ขัน กูยังบ่ขันนี่นั่นไล่เบา แต่ดินไม่มีปัญญาสู่เขาไปไหนแกแม่นใหม่แล้วไปขายจะบ่ได้สู่เขาไปวะ เดี๋ยวไปแบกซอยเด้อ
กูว่าแก่หรอกไม่เดี๋ยวหอดแกงหอดเอาไปโค้หน่อยยุ่งหมอเท่าว่ะว่า
เทียบเทียบเทียบ
เอาอีกรถเนาะ
ยามมาเอาขึ้นนี่ตีมันเมื่อยจะไปหาอะไรไปเหตุซอย
เอายกขึ้นโอ้มีรถเกียบตัวละ
หมอ
ผมกินมันหมอหนึ่งนี่
เอาที่ไป อันบักของเฮานี่แม่เอาขึ้นรถเฮานี่นะตอนก่อนเดี๋ยวไป
ไอ้กินมันตัวสีเดียวมากินไอ้แล้วต้มไปหมอใหญ่ๆหรอ
ตัวเองบ่เนี่ย
มา
พี่มึงจะบ่
นี่มือไอ้
ว่าอันกิน
นั่นโต๊ะย่ำ
ว่า
ข่อยก็ยิ้มอยู่แต่ว่าข่อยก็ตอนที่ทุ่งกูในตัว
เอาที่เรา
พวกเขา
ว่ามันกินทั้งหัว
โอ้ย
บัวขาว
ไว้อยากรู้ว่าก๋วยจับอันนี้มันเป็นเส้นน้อยๆมากบ่เมื่อต้มใส่น้ำก่อนมันเจือด
ขอไปเลย
มันเป็นเสียงนั่น
บ่
พวกเขา
เสียงเอง
โอ้ยเอง
บ่อยๆมึงจะเอาเหล่ามึงกินได้บ่อย
มันไม่ขายได้เสียงเนี่ย
บ่
โอ้แต่กูกินยังบ่พอมึงมาหากินเอากูเลย
เอามาต้มมันอืดบ่วะ
เห็นเหรอเนี่ย บ้าไหวมึงลากิน
พวกเขา เอาละ ผมไปเลย
ผมซอย
ไป
ผมซอย เอาหมอมาเด้อ อีตา
พวกเขา
โอ้ย
เฮ้ยแต่จากกันเธอหนึ่งเนี่ยหันเอากล่องไปจีนะมันจำเลยว่ะนี่ มันฝังใจเลยเธอเอาพวกเขาไปนำนะเออพวกเขาไปอยู่นำไป
ยัง
มันกวนได้นี่ไป ไปดู
พอแล้วมันหาอะไร เดี๋ยวจะ ว่าขึ้นบ้านไม่เสียอยู่
บัวขาว
บ่กันบายขันว่างตัวนี้เศร้ารถเลยนี่
ของเขาชื่อน่าจะได้แล้ว
มันเป็นอย่างเลยเนาะ
เมียนเลย
ขณะนี้บอยดินด่วนกำลังคุยกัน
ว่างไหนวะเนี่ยเออว่างไหน เอาจริงมันเอาจริงไงนี่ลูกพี่มันเอาจริงไงนี่
มันเอาอีเหลียว
มันเออนั่นเอาจริงไงนี่ บางเดียวกันไหมบางเดียวกันไหม
บัวขาวเบิ้งมานี่
มาสิกัดพี่น้องเศร้าไทยครับเศร้าเบิ้งนะพี่น้องครับมาสิกัดผม <laughs> พาเขาไปเบิ้งกับกดติดตามไป ถ้าบ่ติดตามเนี่ยสินำเขาไปหา
มาได้กว่าอย่าง